คนที่จะโดนคดีอีกคดีหนึ่งเป็นคดีการเมืองเป็นอารมณ์ของสังคมว่าน่าจะโดนเนี่ยคือพรรคพลังประชารัฐพลังประชารัฐในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเปิดตัวพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างยิ่งใหญ่นะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าอารมณ์สังคมในการที่พลังประชารัฐเปิดตัวพลเอกประวิตรนั้นสังคมไม่ค่อยคาดรับเพราะว่าหลังจากมีการเปิดตัวพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมันมีการสำรวจความเห็นของประชาชนนะครับนิด้าโพลนะครับปรากฏว่าในประเทศไทยตอนนี้นะครับแน่นอนว่าพรรคใหญ่ของประเทศเนี่ยมันมีพรรคเพื่อไทยซึ่งชนะอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งนะครับแล้วก็พรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแพ้เลือกตั้งแต่ว่าตอนนี้มีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคมีคุณธรรมนัสซึ่งเชี่ยวชาญการเมืองนอกรูปแบบนะครับมีนักการเมืองท้องถิ่นซึ่งสามารถผนึกพลังผู้รับเหมากลุ่มอิทธิพลท้องถิ่นต่างๆในแง่การเมืองท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นคุณสันติคุณอนุชาเนี่ยมาเป็นผู้นำพรรคทั้งหมดแต่ปรากฏว่านิด้าโพลเขาสำรวจความเห็นประชาชนว่ารู้สึกอย่างไรกับพรรคการเมืองต่างๆที่ควรจะเป็นรัฐบาลของประเทศไทยปรากฏว่าอันดับหนึ่งนะครับไม่สนับสนุนพรรคไหนเลยอันดับสองคือสนับสนุนเพื่อไทย ยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับสามคือสนับสนุนพลังประชารัฐนะครับความนิยมที่ประชาชนมีต่อพลังประชารัฐนั้นตกต่ำกว่าการสำรวจในช่วงธันวาคม หกสอง ซึ่งคนมีคนนิยมพลังประชารัฐอยู่ที่ สิบหกจุดหกเก้า นะครับตอนนี้สถานการณ์ผ่านมา หก เดือนนะครับความนิยมต่อพลังประชารัฐอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดสาม เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งของความเป็นพรรคที่ประชาชนไม่ชอบในความเป็นพรรคใหญ่นั้นยังคงเป็นพลังประชารัฐอย่างต่อเนื่องนะครับต่อให้พลังประชารัฐจะมีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็มีการขยับผู้บริหารพรรคในส่วนต่างๆแล้วก็ตามความไม่ชอบพลเอกประวิตรความไม่ชอบพลังประชารัฐนั้นเป็นหนึ่งในชนวนที่ทำให้คนแห่กันกดเลิกชอบเลิกไลค์เพจคุณฌอนจนตอนนี้เพจคุณฌอนนั้นคนกดไลค์ต่ำกว่าสามล้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสัญลักษณ์ของความไม่ชอบคุณประวิตรหรือพลังประชารัฐซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และเป็นสัญญาณอันตรายทางการเมืองคือเรื่องนี้นะครับคุณนฤมลนะครับโฆษกรัฐบาลนะครับแล้วปัจจุบันเป็นเหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐแล้วทุกคนในประเทศไทยเนี่ยรู้ว่าคุณนฤมลมีโอกาสจะเป็นรัฐมนตรีเช่นเดียวกับทุกคนใน พรรคพลังประชารัฐก็บอกกับผมว่าคุณนฤมลเนี่ยหวังจะเป็นรัฐมนตรีนะครับซึ่งย้ำว่าการหวังเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไม่ผิดนะครับแต่บางคนเนี่ยถ้าสังคมเขาไม่เชื่อหรือสังคมมองว่าดิ้นรนเกินไปหวังมากเกินไปเนี่ยเขาก็จะไม่ไว้วางใจคุณปรากฏว่ากรณีคุณนฤมลเนี่ยมันน่าสนใจนะครับ คุณอนุชาเลผู้นำพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเลขาพรรคพลังประชารัฐเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าคุณนฤมลจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐ แล้วคุณอนุชาแสดงท่าทีอย่างเปิดเผยว่าคุณนฤมลเนี่ยควรจะเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ควรจะเป็น หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับไม่ได้พูดตรงๆนะครับแต่ว่าท่าทีสนับสนุนนะครับแต่ปรากฏว่า สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะครับสังคมมีท่าทีต่อการเป็นโฆษกของคุณนฤมลก็ไม่ค่อยดีแล้วพอมีข่าวว่าคุณนฤมลจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอีกสังคมก็วิพากษ์ วิจารณ์อย่างสูงจนกระทั่งวันนี้นะครับคุณนฤมลต้องออกมาแถลงแล้วว่าตัวเองเนี่ยคนจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐจริงๆแต่ว่าการเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลนั้นน่าจะเป็นคนละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในพรรคพลัง ประชารัฐตอนนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ค่อนข้างประหลาดนะครับนั่นก็คือ มีทีมเศรษฐกิจใหม่มานะครับแต่ว่าทีมเศรษฐกิจใหม่นั้นจะนำทัพโดยใครยังไม่รู้นะครับคุณนฤมลมีข่าวว่าจะเป็นคนนำทัพทีมเศรษฐกิจแต่สังคม ปฏิเสธอย่างรุนแรงขณะที่ทีมคุณอุตตมะนั้นก็คงจะไม่สามารถอยู่ในคณะรัฐมนตรีต่อไปได้อีกแล้วนะครับเป็นปัญหาของการเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่บุคลากรที่สังคมเชื่อถือนั้นมีน้อยนะครับการหาผู้บริหารทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่า คนที่รัฐบาลพยายามทาบทามไม่ว่าจะเป็นคุณประสานไตรวัฒน์ไตรรัตน์วรกุลอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติหรือคุณปรีดีดาวฉายนั้นแสดงท่าที ไม่ตอบรับการเป็นรัฐมนตรีหรือหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าคนเหล่านี้อาจจะประเมินว่าสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้ค่อนข้างหนักแล้วก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหม่อมอุ๋ยหรือคุณสมคิดที่ถูกพลเอกประยุทธ์ดันออกจากทีมเศรษฐกิจอย่างอำมหิตนั้นกลายเป็นเหตุให้คนจำนวนมากไม่กล้ารับตำแหน่งทีมเศรษฐกิจนะครับคุณนฤมลวันนี้ออกมายืนยันนะครับว่า ยังไม่มีโอกาสจะเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจในรัฐบาลปัจจุบันแต่ถ้าถามว่า จะได้เป็นไหมถ้ามีโอกาสจะเป็นไหมเนี่ยคุณนฤมลก็แสดงท่าทีเหมือนกับต้องการจะเป็นรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวเราลองดูท่าทีของคุณนฤมลซึ่ง หลายคนรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณเป็นคุณนฤมลเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจครับ
ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งพรรคมามันก็อยู่ในทีมนี้อยู่แล้วช่วยในเรื่องของนโยบายนะคะท่านเลขาธิการพรรคก็เลยบอกว่าอาจารย์แหม่มก็จะรับผิดชอบต่อเท่านั้นเองในลักษณะนั้น
จะขึ้นเป็นหัวหน้าทีมตอนนี้เนี่ยขึ้นเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแล้วเนี่ยจะ
คงคงไม่ได้เรียกว่าหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปอีกนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของการทำนโยบายของพรรคอย่างที่เล่ามาเมื่อสักครู่ทั้งหมดตามที่ท่านเลขาธิการพรรคบอก
เป็นการกินของพรรคใช่ไหมคะอาจารย์
ตรงนี้รู้สึกว่าอาจารย์รู้สึกว่า ท้อใจไหมคะที่เหมือนกับว่ายังไม่ได้ทำงานแต่เหมือนว่าพอได้รับบอกว่าจะให้เป็นหัวหน้าทีมก็โดนกระแสสังคมวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะก็เป็นเรื่องปกตินะคะทางการเมืองที่ต้องมีคำวิพากษ์วิจารณ์ ก็อะไรที่นำมาปรับปรุงได้เราก็นำมาปรับปรุง นะคะ
แล้วจำเป็นไหมคะจากพรรคแล้วเราจำเป็นต้องเป็นฝ่ายบริหารในส่วนของรัฐบาลด้วยไหมคะ
คนละส่วนกันค่ะเพราะว่าในเรื่องของครม.เป็นอำนาจของท่านนายก เท่านั้นนะคะ
มีคนมองแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจารย์เองกับอาจารย์สมคิดตอนนี้ดูเหมือนระหองระแหงกับทีมทีมเดิมอยู่ตรงนี้จริงเท็จแค่ไหนคะ
คงไม่ได้มีปัญหากันนะคะมันก็ยังทักทายแล้วก็ให้ความเคารพท่านอย่างมากเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของพรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ถูกตีความไปในลักษณะนั้น ขอบคุณนะคะ
คุณสมบัติค่ะถ้าขยับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นต้องแล้วแต่ท่านนายกค่ะ
แต่ถ้ามอบหมายอาจารย์ก็พร้อมใช่ไหมคะถ้าเผื่อมีการมอบหมายจากท่านนายกว่าในฐานะรัฐมนตรีดูงานด้านเศรษฐกิจ
นะคะ ก็แล้วแต่ท่านจะไว้ใจ
ของท่านโฆษกที่เข้ามาเป็นนักการเมืองนี่คืออะไร
ทำงานให้พี่น้องประชาชนค่ะ นะคะนั่นคือเป้าหมายสำคัญ
คาดหวังเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีไหมคะ คาดหวังไหมคะว่าจะต้องได้เป็นรัฐมนตรีด้วยตั้งแต่
ไม่ได้คาดหวังตั้งแต่เดินเข้ามาทำงานที่พรรคการเมือง
นั่นคือท่าทีล่าสุดของพรรคพลังประชารัฐนะครับมีปัญหาเรื่องการสร้างความยอมรับไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรหรือว่าคุณนฤมลนะครับเดี๋ยวคุยกันต่อช่วงหน้าคุณสมคิดออกมาเสนอยุบสภาแล้วครับ
สิงห์ คอร์ปอเรชั่น